นุ่มมาก เจ๊ปานเป็นคนชอบทานเผือกมากเลยค่ะ วันนี้สั่งมา ที่ผ่านมาไม่รู้ว่ามันเป็นเอ่อเพราะว่าอะไรนะคะ เผือกที่เราจะซื้อเนี่ยแพงมาก คือไม่กล้ากินอะหัวหนึ่งหลายตังค์ แต่ตอนนี้เจ๊ปานเจอแบบเผือก โอ้โห ข้างในเนื้อเขาบอกว่าดีมาก เดี๋ยวต้องเอามาลอง อันนี้คือประมาณหนึ่งกิโลได้ประมาณสี่ลูกนะคะ ถูกมาก ถูกแบบ โอ้โห ถูกจริงอะ่ะ แล้วก็ดูแล้วเนื้อดีมาก อันนี้คือถ้าใครอยากได้บ้างเดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ รับรองเลยว่าถูกใจราคาแล้วก็คุณภาพเลยค่ะ มาดูเนื้อเผือกข้างในนะคะ ใช้หม้อหุงข้าวหุง แล้วก็เนื้อเผือกของเราเนี่ย โอ้โห ล้วนๆเลยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตักมาเป็นแบบเนื้อนุ่มๆ แบบเนี้ย น่ากินสุดๆเลย ใครอยากได้เผือกแบบนี้บ้างนะคะ เจ๊ปานจะใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ เนื้อล้วนน่ากินมาก เดี๋ยวเอาไปทำบัวลอยเผือก แบบนี้เลยค่ะ